ก็เป็นอีกคลาสหนึ่งน,นะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับผมที่สอนโดยโอ,อาจารย์แมทธิวนะครับผมซึ่งเป็นอาจารย์ที่จบม,มาจากด้านดราม่าโดยตรงนะครับผมก็คือคลาสดราม่านี่เองอเครับ to be uh, aware of your surroundings and like it's called depth perception and next week we're going to be looking at blindfolded again they have to remember where something was in the room and they have to go and pick it up where they where they dropped it by counting the amount of steps เราได้ยินเสียงจากทางไหนไกลแค่ไหนฝึกให้น้องๆเริ่มใช้ประสาทสัมผัสได้ดีขึ้นนะครับผมนี่คือเป็นขั้นแรกนะครับผมแล้วเดี๋ยวในยที่ต่อไปเนี่ยอาจารย์ก็จะให ปิดตาแล้วก็จำของที่แบบวางอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ฝุดทั้งเรื่องเรื่องออประสาทสัมผัสแล้วก็ความจําไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวต้องไปลองเล่นแบบสถันี้ที่บ้านดูบ้างนะสนุกดีนะครับเมื่อกี้